ทำไมเวลาอกหัก ทำไม为什么ทำไม为什么เวลาเวลา时间อกหักอกหัก失恋ทำไมเวลาอกหักทำไมเวลาอกหัก为什么失恋时ต้องกินแต่เหล้าต้อง是必要กิน是吃แต่在这边它是指เหล้า是酒ต้องกินแต่เหล้า只会喝酒ต้องกินแต่เหล้าต้องกินแต่เหล้า只会喝酒ทำไมเวลาอกหักต้องกินแต่เหล้า为什么失恋时只会喝酒ทำไม为什么ทำไมไม่กินกาแฟบ้างไม่กินกาแฟบ้างไม่กิน不吃กาแฟ是咖啡บ้าง一些ไม่กินกาแฟบ้าง不喝咖啡ไม่กินกาแฟบ้างจะได้จะได้จะได้将会ตาสว่างตาสว่างตาสว่าง眼睛亮亮จะได้ตาสว่างจะได้ตาสว่าง眼睛就会清醒。